แค่200 ล้านเองงั้นเหรองั้นฉันซื้อเลย
ที่ตรงนั้นอ่ะมันแค่5 ล้านเองคนกันเองอ่ะฉันขอเถอะนะ
เอาแบบไหนครับหน้ากว้างหน้ายาวเอาแบบดินหนาหรือดินเหนียวมีต้นไม้แทรกหรือเอาแบบที่ <laughs> แต่ที่ดินกระจอกกระจอกแบบนั้นนะถึงได้ไปก็ทำอะไรฉันไม่ได้แล้ว
เศรษฐีอย่างฉันน่ะทุ่มเงินซื้อตรงนี้ทั้งแถบยังไงนายก็ไม่รอดหรอก
คอยดีๆนะถ้าตกที่อยู่ฉันเมื่อไหร่เตรียมล้มละลายเลย
ไม่มีวันหรอก โอ๊ยไม่อย่าเอามือฉันไป
<laughs> ไม่ทันแล้วไอ้น้อง
เอามือฉันไปทำไมเนี่ย
เสร็จเรียบร้อย
แพ้แล้ว
<laughs>
We never cry.
เลี้ยง ขาย
เกมเศรษฐีบนมือถือในตำนานที่ใครๆก็ต้องรู้จัก เล่นตอนนี้รับฟรีกว่า 20,000 เพชรตัวละครและจี้อีกเพียบเศรษฐีสมชื่อ
ซีซั่นแห่งความสนุกได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว
รีบเลยถ้าไม่เรียนตอนนี้รับรองตกเทรนแน่นอนเกมสนุกขนาดนี้ดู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 โอ้
โอ้ยหยุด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 
มันไม่อยู่ที่ ID หรอกไอ้น้องมันอยู่ที่ความเก่ง